สวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบชวนชมและก็บอนไซนะครับ วันนี้แอดมินก็พามาอัปเดตน้องนะครับโอ้นะครับสำหรับท่านที่จองเมล็ดเอาไว้นะครับ โอ้นะครับเขี่ยติดยากมากนะครับตอนนี้นะครับแอดมินก็เร่งเขี่ยเกสรให้อยู่นะครับได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับแต่ถ้ายังไงก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับก็ ครับต้องเรียนให้ทราบว่า แม่พันธุ์นะครับคัด ยากแล้วนะครับเขี่ยเกสรให้ติดฝักนี้ยิ่งยาก นะครับก็ มี เอฟ ซี ก็ถามมาเอ๊ะ นะ เห็นบางต้นข้างทางนะครับติดฝักเยอะแยะนะครับ ครับก็แปลกใจมากนะครับก็นะครับ น่าจะอาการนะครับเท่าที่แอดมินสังเกตดูนะครับเท่าที่สังเกตดูนะ ต้นที่แบบว่า ไม่ค่อยรดน้ำนะครับแบบ คนที่ปลูกเจ้าของเขาไม่ได้สนใจแล้วนะครับ นะครับติดฝักดีมากนะครับน้ำไม่ลดดินไม่เปลี่ยนนะ สองปีสามปีดินไม่เปลี่ยนน้ำไม่เคยลดนะครับ นะครับติดฝักเต็มต้นเลยนะครับนะครับก็ มีนะครับอาจารย์หลายท่านบอก นะครับเล่าให้ฟังนะครับพูดเอาไว้ว่า ต้นต้นไม้ที่ ที่เอ่อ มีความรู้สึกว่าตัวเองจะไม่รอดเนี่ยนะครับเขาก็จะเร่งนะครับเร่งขยายพันธุ์นะครับ เขาก็จะเร่งขยายพันธุ์แล้วก็นะครับจะติดฝักเยอะนะครับ แต่สำหรับนะครับ สำหรับไม้ที่สมบูรณ์นะครับไม้ที่สมบูรณ์ ก็ จะไม่ค่อยออกดอกหรือว่าติดฝักนะครับอันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับก็แอดมินก็คิดว่าเออถ้า ถ้าจะเขี่ยช่วงเขี่ยเกสรหรือว่าทำฝักก็ งดน้ำบ้างไม่ต้องไปดูแลเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็ดูแลให้เต็มที่ก่อนก่อนเข้าฤดูหนาวแล้วก็พอเข้าฤดูหนาวแล้วก็เลิกรดน้ำไปเลยนะครับไม่ต้องรดเลยต้นแม่พันธุ์ก็ปล่อยทิ้งไปเลยนะครับก็นะครับเดี๋ยวรออายุสักสองปีก่อนเดี๋ยวทดลองดูนะครับ เล่าให้ฟังนะครับ ก็สำหรับ ไม้ชุดนี้ก็ยังอายุไม่ยังไม่ถึงปีนะครับก็เลยอยากจะเลี้ยงให้เขารดน้ำให้เขาเต็มที่ก่อนนะครับก่อนที่จะไป นะครับอ่าแล้วก็มี เอฟ ซี ก็ถามมาอีก โอ้ยข้างทางเห็นติดนะครับ ติด ฝักกันเพียบเลยทำไมไม่ไปหามาบ้างนะครับอย่างนี้จะเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่า นะครับ เราไม่เห็นฟอร์มไม้นะครับ มันติดฝักก็จริงนะครับติดฝักก็จริงแต่ว่าเราไม่เห็นฟอร์มไม้นะครับเราไม่รู้ว่าตอนที่เขาสมบูรณ์เนี่ย นะครับ ใบเป็นยังไงกิ่งเป็นยังไงแล้วก็ ความแน่นนะครับอัตราการออกดอก ช่อดอกเขาแน่นไหมช่อดอกเขา เเป็นยังไงนะครับ ดอกเต็มต้นไหมนะครับ แบบนั้นอ่ะเราก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับ ไม้ที่มีคุณภาพนะครับนะครับไม้ที่คุณภาพนะครับไม่ไม่ใช่ว่าเห็นเห็นเป็นฝักแล้วก็จะเอาเมล็ดมาเพาะอย่างเดียวนะครับ นะครับมันทำไม่ได้นะครับ ไม้ลูกไม้เราจะไม่มีคุณภาพนะครับ เราจะต้องคัดนะครับแม่พันธุ์ก็จะต้องคัดนะครับ คัดอย่างดีนะครับ จะต้องโตเร็วโตไวนะครับอ่านะครับนะครับขั้นเอ่อ นะครับหลักการง่ายๆที่แอดมินใช้นะครับจำมาจากหลายๆท่านนะครับ โตเร็วโตไวนะครับช่อดอกแน่นนะครับ ชั้นกิ่งดีต้นสวยนะครับครับแล้วก็ เราจะได้ลูกไม้นะครับที่ดีนะครับครับแล้วถ้าเรา เอ่อ แบบว่า มีความ เคร่งครัดในการ ในการคัด นะครับแม่พันธุ์แล้วก็ การคัด ต้นพันธุ์นะครับ ลูกไม้เราก็จะลูกไม้เราก็จะนะครับพัฒนาไปในทางที่เราต้องการนะครับต้นไม้เราก็จะสวยนะครับคุณภาพก็จะมีนะครับ อย่างนะครับไม้ตอนนี้ก็มีทั้งรากตะขาบนะครับปีหน้าแอดมินคิดว่าจะทำรากธรรมชาติเยอะนะครับ รากตะขาบจะไม่ค่อยทำนะครับ ว่าแอดมินรู้สึกว่าแอดมินชอบรากธรรมชาตินะครับ แล้วก็ดูแลง่ายกว่านะครับไม่ นะครับไม่จุกจิกเหมือนกับรากธรรมชาติรากธรรมชาติก็ทางทำ เอ่อไม่จุกจิกเหมือนรากตะขาบนะครับเดี๋ยวถอนเดี๋ยวถอนนะสี่เดือนถอนสี่เดือนถอนนะ นะครับสี่เดือนถอนนะครับรากธรรมชาติ นะครับแค่เติมดินนะครับยกตุ้มนะครับยกตุ้มเติมดินจบนะครับ ง่ายแล้วก็สวยแบบธรรมชาตินะครับแอดมินชอบแบบนั้นมากกว่านะครับปีหน้า